I'm so passionate about this mermaid thing. The important thing, have fun. <laughs>
สวัสดีค่ะครูมดนะคะเป็น instructor mermaid นะคะแล้วก็เป็น instructor free diving ก่อนหน้านี้มดเป็น free diver ธรรมดาค่ะ ก็คือไปดำน้ำเที่ยวปกติเป็นสันทนาการ แล้วก็มีช่วงหนึ่งที่บ้านเราอะนะคะ เกิดการล็อกดาวน์ขึ้น พอเกิดการล็อกดาวน์อาชีพนี้ก็ต้องหยุดลง แล้วก็ไปอยู่ที่ภูเก็ตพอไปอยู่ที่ภูเก็ตเราก็เลยไปต่อยอดในการเป็นเรียน instructor mermaid พูดถึงในคอร์สของสถาบันของ SSI จะมีความคล้ายคลึงกันมาก ๆ ก็คือมีการ equalization มีการ relaxation มีการ breathing นะคะ เหมือนกันเลยกับ free dive แต่ต่างกันแค่ตีขา การตีขากับการ move ตัว free diving เราจะเคลื่อนตั้งแต่ท่อนล่างลงไปหาปลายเท้าในการเหยียดตรง แต่ถ้าเกิดเป็น mermaid เราจะมีการ move ตัวตั้งแต่หัวไหล่สะโพกขาเคลื่อนไปทั้งตัวโดยท่า dolphin kick เลยอะค่ะ มันก็จะยากกว่านิดนึงค่ะ เมื่อก่อน mermaid เราจะจัดอยู่ในกลุ่มของ swimming ก็คือว่ายน้ำปกติธรรมดา แต่ด้วยความมีการลงลึกการต่อสู้กับแรงดันใต้น้ำเขาก็เลยจัดในกลุ่มของ mermaid มาอยู่ใน free diving ก็คือรวมกันอยู่ ตอนนี้สำหรับคนที่เรียน mermaid course สามารถที่จะหิ้วฟินที่เป็น B fin คือตีสองขาไปดำน้ำด้วยกันได้เลย เพราะว่าเหมือนกันเลย แต่การเคลื่อนตัวหรือว่าการตีฟินไม่เหมือนกันแค่นั้นเองค่ะ สิ่งที่สำคัญใช่ไหมคะ ก็หนึ่งการว่ายน้ำการว่ายน้ำเป็นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนที่ว่ายน้ำเป็นก็จะได้มี skill ในการช่วยเหลือตัวเองได้ แล้วก็เกิดการลอยตัวได้อันดับหนึ่งอันที่สองคือถ้าเกิดได้เข้ามาเรียนในเรื่องของ Mermaid แล้วนะคะ เราก็จะมีคอร์สสอนในเรื่องของการ breathing เข้ามา การ breathing คือการกำหนดลมหายใจหรือว่าการที่ทำเป็นขั้นตอนของการ relaxation การ relaxation คือการหายใจแบบผ่อนคลาย หายเป็นจังหวะเหมือน free diving เลยค่ะ แล้วก็ก่อนที่จะลงเราต้อง final breathe final breathe ก็คือการเก็บอากาศเข้ามาไว้ที่ปอดให้มากที่สุด มากที่สุดไม่ได้ถึงแบบมากจนแบบเราอึดอัดนะคะ มากพอที่จะกำหนดได้ว่าการลงไปเราจะได้อยู่แค่ตรงไหน แล้วก็พอเราลงไปเสร็จ final breathe เสร็จ แล้วทีนี้เป็นการเคลื่อนตัวนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ถ้าเกิดเราเคลื่อนตัวเร็ว โดยการเตะฟินแบบ quick dolphin kick แบบ quick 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 ไปนะคะ แบบเร็ว อาจจะทำให้ลมที่เราเก็บลงไปอะค่ะ หมดเร็วขึ้น ทีนี้การเคลื่อนตัวของ mermaid จะต้องเป็นท่า slow ช้าๆ ค่อยๆ เป็นค่อยไป เพราะว่าจะทำให้ออกซิเจนในร่างกายของเราอะค่ะ เหลือพลังงานมากขึ้น คาร์บอนไดออกไซด์ที่ผลิตออกมาเขาก็จะค่อนข้างน้อย แล้วเราจะไปได้อีกไกลเลยอะค่ะ ความลึกเกี่ยวกับการเคลียร์หู ซึ่งร่างกายของคนเรานะคะเขาจะเตรียมพร้อมตั้งแต่การเคลียร์หูตั้งแต่อยู่บนพื้นผิวเลยนะคะ ก่อนที่จะลงไปเคลียร์หูให้เสร็จ จากนั้นเราเคลียร์หูทุกระยะทางของความลึก เพราะว่าความลึกแต่ละคนกับการที่แรงดันเข้ามากระทบกับร่างกายที่เป็นช่องว่างในร่างกายของเราแต่ละคนไม่เท่ากัน บางคนชินกับน้ำลงไป 5 เมตร ยังไม่ต้องเคลียร์หูครั้งที่ 2 ก็ได้ บางคนลงไปแค่เมตร 2 เมตร รู้สึกว่า pressure ทำงานแล้วนะคะ แรงดันทำงานกับร่างกายแล้ว เราต้องเคลียร์หูทุกระยะทาง อย่าปล่อยให้เจ็บหรืออย่าปล่อยให้ตึง ถ้าเกิดคุณเจ็บหูนั่นก็คืออันตรายแล้ววันนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเจ็บหูกลับกลายเป็นว่าครูจะต้องให้คุณยกเลิกในคลาสเรียนนั้นๆ แล้วก็เวลาลงเร็วก็ไม่ดี pressure ทำงานต่อสู้ไม่ได้ ขึ้นเร็วก็ไม่ได้ เกิดเป็น LMC หรือ Shadow Blackout ได้ แล้วก็สลบในที่สุดค่ะ LMC คือการที่ออกซิเจนไปเลี้ยงสมองไม่พอนะคะ แล้วเกิดอาการควบคุมตัวเองไม่ได้ เกิดอาการสั่นนะคะ แล้วก็สามารถล้มไปในน้ำได้นะคะ ต้องห้ามขึ้นเร็วลงเร็ว หรือว่าอาการ Shadow Blackout พอขึ้นมาบนผิวน้ำแล้วหมดสติ พักผ่อนให้เพียงพอ เป็นการฟิตร่างกายของตัวเอง แล้วก็งดในเรื่องของกาแฟ ชา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ แต่ว่าก็ต้องงดเช่นกัน เช่นนมนะคะ การกินนมมามันดีค่ะ แต่ว่าครูไม่แนะนำเพราะว่านมมันจะทำให้เกิดเมือกตรงบริเวณไซนัส แล้วจะทำให้มีเมือกตรงนี้คุณไม่สามารถเคลียร์หูได้ ก็เลยต้องงดนมในวันนั้นๆ อาจจะต้องเป็นการดื่มน้ำเปล่าๆแทน 2 ลิตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในการลงเพราะว่าการว่ายน้ำถ้าดื่มน้ำคุณจะไม่เป็นตะคริว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอม สามารถช่วยได้ในเรื่องของการเป็นตะคริวค่ะ ก็เห็นหลาย ๆ ท่านนะคะ มีแบบไปทำคอนเทนต์บ้าง มีมาเช่าหาง มาเช่าฟินนะคะ ทุก ๆ ครั้งนะคะ ที่มาเช่าหางครูอาจจะให้มีการทดลองก่อนนะคะ แต่ว่าไม่แนะนำให้เอาไปในน้ำลึก ถ้าคุณจะทำสามารถทำในน้ำตื้นได้ 1-2 เมตร หรือว่าเด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ยให้ถ่ายแค่บนบกพอ ถ้าเกิดยังไม่มีการเรียนการสอนอาจจะต้องเข้ามาเรียนก่อน เพราะว่าในส่วนของตรงนี้นะคะ มันจะเกิดอันตรายได้ง่าย เพราะว่าไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แน่นอน เพราะว่าการตีฟินนะคะ การโยก การ move ตัวของ mermaid จะค่อนข้างยาก ก็ต้องมี instructor ในการควบคุมดูแลณจุดๆนั้น การว่ายน้ำอะค่ะจะต้องลงมี buddy ที่มีระดับเท่ากันด้วย ไม่ใช่ว่าเป็น buddy แต่ว่ามานั่งข้างสระอย่างเงี้ยก็ไม่แนะนำนะคะ แล้วก็การลงของ buddy ไม่ควรที่จะลอยไปพร้อมกันแบบนี้นะคะควรจะ one up one down one up คือคนที่ลอยคือคนที่อยู่ใต้น้ำคือกั้นหายใจ แล้วก็ทำ skill ไป ส่วนคนข้างบนคือหายใจผ่านท่อ snorkel เพื่อดูเพื่อน เพราะว่าคุณกั้นหายใจถ้าเกิดเกิดออกซิเดชันอะไรต่างๆ คนนึงเป็นอะไรไปไม่สามารถช่วยได้แล้ว เพราะว่าเรากั้นหายใจทั้งคู่ค่ะ ความแตกต่างของสระกับทะเลนะคะ ด้วยสระมันไม่มีคลื่น ไม่มีลม ไม่มีภาวะคลื่นใต้น้ำเรายังสามารถว่ายเล่นได้ แต่ถ้าเกิดเราออกไปข้างนอกอะค่ะ แน่นอนสภาพข้างนอกนะคะ มันก็จะมีลมมีคลื่นใต้น้ำต่างๆ แล้วก็ในเรื่องของการรักษา buoyancy เราด้วยนะคะ เพราะลงไปข้างล่างอย่างน้อยมีปะการัง เราควรจะห่างจากปะการังนะคะ ประมาณ 2 เมตรเป็นต้นไปนะคะแต่ Mermaid Course นะคะ เราสามารถลงได้แค่ 5 เมตร ตาม standard เราลงได้maximum 5 เมตร นั่นแสดงว่าคุณต้องลงไปประมาณ 3 เมตร แล้วอยู่ห่างปะการัง 2 เมตร อันนี้เป็นคำเตือนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ปะการังบ้านเราก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะคะ เราควรจะอนุรักษ์ไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณใส่หางลงไปแล้วคุณยัง buoyancy ยังไม่ได้ หางอาจจะไปลากกับปะการังบ้านเราได้นะคะ
Put all your stuff away.
การเอาตัวรอดอย่างหนึ่งคือเวลาที่เราไปเจอสถานการณ์ที่เป็นสถานการณ์จริง เจอลมเจอน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเวลาที่เราขึ้นมาบนผิวน้ำเนี่ย เราจะไม่ตีฟินเลยทันทีนะคะ เราจะมีท่าหนึ่งที่เป็นท่าพักเหนื่อยของ mermaid คือการ back float ขึ้นมาบนผิวน้ำต้องหายใจหรือ Recovery ตัวเองก่อนนะคะ Recovery เพื่อให้ออกซิเจนเข้าไปสู่ร่างกายให้มากที่สุด หลังจากเอาไปซ่อมแซมในส่วนที่เราลงไปใต้น้ำเราเกิดการกลั้นหายใจขึ้นมาแล้วก็หายใจบนผิวน้ำ เสร็จแล้วเราตั้งตรง แล้วก็ตีฟินในแนวตรง คนที่จะสามารถเอาตัวรอดได้ในแนวตรง แล้วก็สามารถออกทะเลได้ ก็จะเป็นคอร์สตั้งแต่ Mermaid Course ขึ้นไปจนถึง Mermaid Ocean ส่วน Thai Mermaid ครูจะไม่อนุญาตนะคะ หรือว่าในประเทศไทยไม่อนุญาตให้ลง ถ้าเกิดเขามีการขอดู certificate นะคะ ขอดูใบประกาศ เขาก็จะโชว์ Mermaid Course เป็นต้นไปนะคะ จึงจะสามารถลงทะเลได้ในจุดนั้นๆ มี license เลยค่ะ คุณเรียน Mermaid Course ไหนคุณสอบผ่านคุณได้ Certificate คอร์สนั้นค่ะ จะเป็น mermaid ได้นะคะ ก็จะมี monofin นะคะ เป็น merfin เนาะแล้วก็ที่ทำเป็นส่วนประกอบเข้ามาก็คือเป็นหางเงือกนะคะ ก็จะดูเป็นเงือกมากขึ้น ก็มีอยู่ 2 อย่างที่เป็นส่วนประกอบฟินช่วยให้เราขับเคลื่อนได้ดี หางเงือกทำให้ดูสวยงาม แค่นั้นค่ะ แล้วก็มีความพลิ้ว แต่ปัจจุบันนี้นะคะ เราได้จัดทำเป็น monofin ตัวนี้ monofin ที่เป็นหางเงือกไว้แล้วนะคะ แต่ก็คือสามารถใส่กับบิกินี่สมมติว่าบางคนอยากเป็นนางเงือก แต่ว่าไม่มีชุดก็ซื้อแบบนี้แล้วก็สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้ แล้วก็ไปซื้อบิกินี่ที่เป็นนางเงือกได้ ก็คือปัจจุบันมันก็จะมีการพัฒนาขึ้นมาค่ะ Nose clip คือเอาไว้โชว์สำหรับคนที่จะลืมตาในน้ำ คนที่จะลืมตาในน้ำได้จะต้องผ่านคอร์ส Mermaid Model ลงแทงหรือว่าคนที่ฝึกซ้อมบ่อยๆ ที่เขาสามารถลืมตาในน้ำได้ เพราะว่าน้ำตาเราอะค่ะ มีความเค็มเท่ากับน้ำทะเล เราก็เลยสามารถลืมตาในน้ำได้ แต่ด้วยที่บางคนนะคะเขาไม่ค่อยที่จะลืมตาในน้ำเพราะว่าเรามองผ่านอากาศ เรามองผ่านอากาศเมื่อเราไปลืมตาในน้ำเราจะเห็นเป็นภาพเบลอๆในการเรียนของ beginner ค่ะ ก็เลยจะต้องให้ใส่แมสหน้ากากนะคะ แล้วก็คลุมจมูกเพื่อที่จะให้เขาเคลียร์หูอะไรได้ง่ายขึ้นนะคะ ที่เขาใส่ nose clip อะค่ะ เวลาที่เขาหมุนตัวเขา duck dive อะค่ะ น้ำจะได้ไม่พุ่งเข้าจมูกเขาต้องปิดไว้ค่ะ เสน่ห์ของ mermaid นะคะ เขาจะมีความแข็งแรงอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ ด้วยท่วงท่าด้วยการ dolphin นะคะ แต่จริงๆแล้วจิตใจเขาอ่อนช้อย เขาต้องมีความใจเย็น เขาต้องมีความ move ตัวด้วยความอ่อนช้อยลงไปอะค่ะ แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยเป็นอะไรที่ดึงดูดคนได้มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่า Bubble Kiss สมมติว่าลงไม่ต้องแบบว่าไปกับปะการัง แต่คุณไปลงอควาเรียมถูกต้องไหมคะ ไปลงอควาเรียมเล่นกับเด็ก มันก็มีเป็นเสน่ห์ของเราเหมือนกันค่ะ ซึ่งตอนนี้มีความแพร่หลายในเมืองไทยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารเราก็มีการจัดทำขึ้นแล้วเป็นอควาเรียมในร้านอาหาร เป็นอควาเรียมในสถานที่ต่างๆ ก็มีหลายจังหวัดแล้วที่มีการจัดทำของตรงนี้ขึ้นนะคะ เป็นการโชว์ค่ะ ส่วนมากจะเป็นจีนฮ่องกงสิงคโปร์นะคะ เพราะว่าเขามีการจัดงานอยู่บ่อยๆ ที่เมืองนอกเขาจัดเป็น community สำหรับ mermaid โดยตรง มีการลงแท้งโชว์แต่ละ โรงเรียนของเขานะคะ ชื่องาน ADEX เราก็เลยคิดว่าอนาคตนะคะ เราก็อาจจะพยายามสานฝันตรงนี้ไปให้ได้ค่ะ การประกวดนะแบ่งคลาสการประกวดออกเป็น 2 ประเภทนะคะ ประเภท 1 คือประเภท costume จะต้องมีความประณีตความหลากหลายใน การจัดทำอุปกรณ์ ในส่วนที่ 2 ของ Mermaid Show ผู้แสดงนะคะ เริ่มต้นแสดงตั้งแต่เพลงขึ้นจนถึงเพลงจบ แต่เริ่มต้นเพลงขึ้นจนถึงเพลงจบเนี่ยเราจะมีในส่วนของ Deck Movement Deck Movement คือการแนะนำตัวของ Mermaid เขาแนะนำตัวเสร็จนะคะ เวลาลงน้ำนะคะ เวลาลงน้ำเนี่ยจะต้องลงน้ำอย่าง smooth นะคะ trick ในน้ำจะมี 3 ท่าเป็นท่าบังคับ เช่นท่าม้วนตัวนะคะท่าม้วนตัวเนี่ยเขาทำครบรอบหรือเปล่า ก็จะมีคะแนนตรงนี้ให้เขา เขาต้องหาค่า buoyancy ของตัวเองค่ะ ค่า buoyancy ที่เป็นกลางที่สุดนะคะ เวลาที่เราจะทำ skill ต่างๆนะได้อย่างต่อเนื่องแล้วก็ไม่ลอยขึ้นมาบนผิวน้ำได้เร็วทำยากที่สุดก็น่าจะเป็น Angel Dive ในการตั้งตรงแล้วก็ค่อยๆลงไปใต้น้ำเพราะว่าถ้าเกิดเรากลั้นหายใจไม่ดีอะค่ะ การที่เราจะวืดลงไปแบบนี้ค่ะ จะทำให้เราลงยากมาก ถ้าเกิดว่าตอนนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคอร์สของ Mermaid นะคะ เรียนเชิญที่เพจ MermaidPrincess Thailand นะคะ แล้วก็ Instagram ก็ MermaidPrincess Thailand เช่นกันค่ะ